แถวกลางรับตรงกลาง แถวซ้ายไปด้านซ้ายนะคะ แถวขวาไปด้านขวานะคะอาจารย์เราจัดระบบเพื่อความสะดวกสำหรับทุกท่านไว้แล้วนะคะ ค่ะแถวซ้ายเดินออกด้านซ้าย แถวขวาเดินออกด้านขวานะคะ แถวกลางรับจากตรงกลางได้
นะคะจริงๆแล้วหน้าที่นี้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุทินนะคะท่านจะได้มาเล่านะคะท่านมีความลึกซึ้งมากๆนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 เป็นต้นมา มหาสถาบันราชภัฏได้รับการยกสถานะเป็น
แต่ถ้ามีสมัครมากกว่านั้นครับยินดีที่จะให้เพิ่มด้วยครับ เอาละครับช่วงนี้
กิริยาเป็นบุญประนมมือ
พุทธบาท อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศชาติสืบต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ด้วยถือว่าสัญลักษณ์ขององค์พระราช เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นการส่งเสริมให้แก่
สมเด็จพระปิยมหาราช ถวายบังคมสมเด็จ ปิยราช องค์จอมปราชญ์ภูบดินทร์ มิ่งสมัย พระราชวิสัยทั เพื่อปวงไทย บรม
ที่รุ่นใหม่ๆได้ฟังนะคะและ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่ตั้งวิทยาลัยนะคะได้เป็นผู้แทนวาง จุดเทียนธูปที่เครื่องทองลอยแล้วก็วางพานพุ่มหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ค่ะ
จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เปิดสอน 4 คณะวิชา 1 วิทยาลัย ได้แก่วิทยาลัยการฝึกหัดครู
ยุวชนทั่วถิ่น ได้ศึกษา ฝึกหัดครู
ค่ะเพื่อร่วมกันเจริญ ในทำบุญนะคะบำเพ็ญกุศลในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะ
ครับ แล้วก็ภาคบ่ายก็ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการมอบรางวัลนะคะเชิดชูเกียรติให้กับ ทั้งคณาจารย์และก็นักศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ที่